ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขานะครับ ที่เราเห็นเหลืองๆนี่คือข้าวนะฮะ ข้าวที่เรากินกัน เม็ดจะใหญ่ๆป้อมๆนะฮะ นะ สวยงามครับพี่ตึงครับผม สวยมากมาแล้วพวกเรามาแล้วอยู่บนยอดดอยกันนะครับกำลังไหลลงมากัน ชิวๆครับชิวๆ มาแล้วพี่บอยพี่หนึ่ง ต้องท็อป พี่มงคลพี่อาร์มนะครับ กำลังดูเขาฟาดข้าวกันอยู่นะฮะ สวยงาม ปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวกันนะครับนี่เขาเก็บเกี่ยวแล้วก็ มัดรวมกันแล้วก็ตีเอาเมล็ดข้าวออกแล้วก็ลงข้างล่างนะฮะ ปล่อยมันโตต่อไปนะครับ มาครับ
ไอ้น้องเสิร์ฟเลยเขาถามว่าทำไม
อย่างรออย่างรอ
ได้ เปหมดหน้าตักแล้วเนี่ย
หมดหน้าตักไม่พอนะครับตอนนี้เริ่มจะหมดตังกลับบ้านแล้วครับผม โอ้บนยอดดอยสวยดีนะอ้ายไม่ใช่ขากู <laughs> เจ็บไหม ไม่เจ็บ
ที่ดอยทุกคนเขาสวย
มึงไม่ผิดหรอกพี่ที่มึงเหยียบตีนกูอ่ะ <laughs> มึงไม่เจ็บกูเจ็บ นี่แน่นอนครับ แก้วตาขาล็อกก็มา ไอ้คันตัวแรงบางซ่อนอยู่ไหนคันตัวแรงบางซ่อนอยู่ไหน เขาปิดรั้วหรือก็ไปออกมาแล้วเว้ย ครบนะไปต่อนะครับ ไอพี่ทำอะไร ขอสตาร์ทเครื่องกันแล้วพี่ไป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  go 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 go
<laughs> มึงอีกแล้วไอ้ปอ